Fed Watch ทู ออกมาว่ามีความเป็นไปได้ยังไงซ้ำจะมีการปรับลดอัตราดอกเบี้ยแน่ๆ ทองคำก็ดีดรับข่าว ดีดขึ้นมาประมาณ สองร้อย ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ซึ่งถือว่าแรงมาก แต่เมืองไทยเราไปติดที่ว่าบาทบ้านเราแข็ง YLG เคยประเมินว่าสิ้นปีเนี่ยเรามีโอกาสเห็น หกหมื่น แต่ด้วยความที่บาทแข็งเนี่ยมันทำให้กดดันราคาทองคำที่เป็นเทอมบาทบ้านเรา เราก็เลยปรับการประเมินใหม่ว่าถ้าบาทบ้านเรายังคงสามารถยืนอยู่ระดับ สามสิบเอ็ด ปลายๆหรือ สามสิบสอง เนี่ยเชื่อว่าโอกาสที่จะเห็น ห้าหมื่นหกพัน ต้นๆ มีโอกาสที่จะเป็นไปได้ แต่ถามว่าต่อไปนี้เนี่ยจนถึงสิ้นปีราคาทองคำมีโอกาสไปไปต่อไหม เรามองปัจจัยทางเทคนิคค่ะ ทองคำเนี่ยณปัจจุบันเนี่ยไปทำไฮอยู่ที่ สามพันหกร้อยเจ็ดสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์แล้วก็ย่อลงมา เรามองค่ะว่าณปัจจุบันณจากปัจจุบันจนถึงการประกาศ นโยบายการเงินของเฟดเนี่ย น่าถ้าจะมีการย่อถือเป็นจังหวะดีให้เข้า เพราะว่าเขายังรอข่าวว่าออกมาจะลดมากแค่ไหน จะปรับขึ้นมากแค่ไหน ย่อเป็นจังหวะดีที่จะทยอยสะสม หลังประกาศถ้า ยี่สิบห้า basis point อาจจะดีดขึ้นแล้วไปไม่ไกล รอรับข่าวอื่นถัดไป แต่ถ้า ห้าสิบ basis point อาจจะเป็นไปได้ที่ทองคำจะไปได้ค่อนข้างไกล สาเหตุหลักๆที่เรามองว่าทองคำยังน่าจะมีโอกาสที่ไปต่อ หนึ่ง กระแส de-dollarization นะคะเอ่อ Central Bank ทั่วโลก สาม ปีที่ผ่านมาเข้ามาถือครองทองคำเนี่ยปีละ หนึ่ง ตัน ปีนี้ถึงจะแผ่วไปเพราะว่าทองคำอยู่ในระดับสูงสุด แต่ปีนี้ครึ่งปีแรกก็ปาเข้าไป สี่ร้อย ตันละ เพราะฉะนั้นอีกครึ่งปีหลังที่มันมีกระแสขึ้นมาเยอะๆ แล้วในช่วงใกล้ๆที่ผ่านมาเนี่ยดีดขึ้นมา สองร้อย เหรียญ เชื่อว่ามีการเข้าซื้อด้วยปริมาณค่อนข้างเยอะ เพราะฉะนั้นเราประเมินว่าไปจนถึงสิ้นปีมีโอกาสเห็น แปดร้อย ตันจนถึง หนึ่งพัน ตัน เพราะฉะนั้นก็ถือว่าไม่น้อย แล้วหลักๆเนี่ยกลุ่ม บริกส์ จะเป็นกลุ่มที่เป็นตัวนำหน้าที่จะซื้อทองคำ หรือว่ารัสเซียก็เป็นตัวหลัก แล้วก็จีนก็เป็นตัวหลัก ณ ณ ปัจจุบันก่อนหน้านี้ที่เราเคยดูกันเนี่ย จีนมี reserve ประมาณ สองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็พยายามที่จะ convert ให้มันเป็น สี่เปอร์เซ็นต์ ขึ้นมาจนถึงปัจจุบันอยู่ที่ สามพัน กว่าตัน ก็เกือบๆประมาณ สามเปอร์เซ็นต์ กว่า เพราะฉะนั้นเนี่ย จีนยังมี room ให้ไปอีกเยอะ ในซีกยุโรปหรืออเมริกาเนี่ย อเมริกาถือครองทองอยู่ประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์ ยุโรปประมาณ ห้าหกสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นซีกเอเชียหรือกลุ่มบิก ถ้าเขาจะแข็งแกร่ง แล้วก็มองว่าเขาจะ back up ด้วยทองคำ การเดินหน้าเข้าถือทองคำจะมีอีกไกล เพราะฉะนั้นการย่อจะย่ออย่างมีนัยยะค่ะ นอกจากบาท นอกจากเฟดเศรษฐกิจ สงคราม สงครามเราไม่รู้เลย ตอนนี้อเมริกากับเวเนซุเอลามีปัญหากันนะคะ เราก็ไม่รู้ว่ามันจะเป็นกระแสลามไปจะถึงรัสเซียที่เป็น support ตัว supporter ไหม จีนที่มีตัว supporter ไหม แล้วมีการที่พยายามจะเข้ามายึดอ่าวอ่าวไทยบ้านเราไม่ว่าจะเข้ามา intervene ของลาวหรือของเขมร เพราะฉะนั้นปัจจัยพวกนี้มันเป็นปัจจัยที่จะเป็นจุดชนวนไปจนถึงสงครามได้เอ่อตอนนี้อาจจะเป็น สงคราม เอ่อ ตอบแทนคือตัวเป็นเป็นตัวมีคนอื่นผ่านคนอื่น แต่เราไม่รู้ว่าในอนาคตเนี่ยอาจจะเป็นตัวจริงที่เข้ามาก็ได้ เพราะจีนอยู่ข้างหลัง รัสเซียอยู่ข้างหลัง อเมริกาอยู่ข้างหลัง คงจะต้องดูว่าหลังสงครามต่างตอบแทนแล้วเนี่ยต่อไปจะเป็นยังไงค่ะ หกหมื่น ต้องมองว่าบาทสามารถอ่อนได้ มีความเป็นไปได้ แต่ต้องมองค่ะว่าอเมริกาเนี่ยพยายามที่จะทำให้ค่าเงินของตัวเองอ่อน สี่พัน กับ สามสิบสอง มีความเป็นไปได้ แต่ตอนนี้มัน สามสิบเอ็ด ต้นๆ ปลายๆ กลางๆ เพราะฉะนั้นต้องดูว่า สามสิบสอง กับ สี่พัน มีความเป็นไปได้ แต่ต้องดูว่าถ้าค่าเงิน ยู เอส ดอลลาร์อ่อน บาทเราก็ยังคงเดินหน้าแข็งต่อไป เพราะฉะนั้นอันนี้เป็นปัจจัยสำคัญที่จะต้องมอนิเตอร์ต่อไป ทีนี้เรามามองปัจจัยทางเทคนิคว่าถ้าทองคำสามารถยืนอยู่เหนือ เอ่อ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ ยู เอส ดอลลาร์ต่อทรอยออนซ์ได้ เราไปตั้ง goal ที่ สี่พัน เลยค่ะ ไกลมาก เพราะว่าเราเคยตั้งใหญ่ว่า สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ เนี่ยเป็นต้านใหญ่ ถ้าเบรกขึ้นไปได้ มันจะมีแนวต้านระยะเล็กๆ สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ สามพันแปดร้อยห้าสิบ สามพันเก้าร้อย แล้วก็ต้านใหญ่อยู่ที่ สี่พัน นะคะ เพราะฉะนั้นในจังหวะที่บอกว่าแนวต้านแต่ละจุดนักลงทุนก็อย่าลุ้นมากนัก เพราะว่าณปัจจุบันถามว่าไฮไหมสูงมาก สูงเป็น historic historical high เลย เพราะฉะนั้นเนี่ยการลงทุนควรจะลงทุนในนัยยะที่เราสามารถเข้าแล้วออกได้ทันที เข้าแล้วยอมถ้าออกได้เนี่ยเอ่อถ้าเห็นย่อหรือย่อในปริมาณที่มันผิดปกติ ควรจะออกก่อน เพราะว่าจากนี้ไปเรามองรับใหญ่ อยู่ที่ สามพันสามร้อย สามพันสี่ร้อยสิบ เป็น เป็นรับแรก รับที่สองอยู่พัน สามพันสามร้อยห้าสิบ ถ้าไม่เบรกสองอันนี้ทองคำมีโอกาสไปต่อได้ เพราะฉะนั้นแนวรับใหญ่อยู่ที่สองจุดนี้ เราเอามองจุดรับใหญ่ ห้าหมื่นหนึ่งพันหกร้อย เป็นจุดเข้า อันนี้คือรับใหญ่นะคะ รับถัดไปอยู่ที่ ห้าหมื่นสองพันห้าร้อย บาทต่อบาททองคำ สองจุดนี้ถ้ายังเห็นและยังไม่หลุด ก็ยังถือว่าเป็นจุดที่เป็นแนวโน้มที่มีโอกาสที่จะไปต่อได้ แนะนำนักลงทุนว่า สูงขนาดนี้ หลับตาลงทุนก็ไม่ได้ ต้องเปิดตาลงทุนแล้วก็ดูว่ารอบข้างมีอะไรบ้างที่จะมากระทบ เพราะฉะนั้นอันนี้เองเป็นปัจจัยหนึ่ง และอีกปัจจัยหนึ่งคืออย่าลงทุนเกินตัว ลงทุนด้วยปริมาณที่ตัวเองเข้าแล้วออกได้ทันที อันนี้เป็นปัจจัย คือถ้าไม่เข้าเลยอาจเสียโอกาส เพราะว่ามันมีโอกาสที่จะไปไกลค่อนข้างเยอะ อย่าง สองร้อย เหรียญที่มาถ้าไม่ได้เข้าก็เสียดายถูกไหมคะ แต่ถ้าจะเข้าโดยที่ปริมาณที่มันเยอะจนเราไม่สามารถที่จะถอนได้หรืออะไรได้มันก็เป็นความเสี่ยง เพราะฉะนั้นถามว่าสูงไหมสูงสูงมากค่ะ